การจะไหว้ครูเนี่ยมันก็คงจะมีมาแต่โบราณแล้วนะ คงจะไม่ใช่เฉพาะเพลงพื้นบ้าน ไม่ว่าจะศาสตร์ไหนศิลป์ไหนก็จะต้องมีครูบาอาจารย์แต่ว่าถ้าอย่างฝรั่งบางภาคเขาก็อีกแบบหนึ่งที่ของคนไทย ส่วนมากก็จะเป็นการรำลึกถึงแต่ว่าในศิลปินเนี่ยนอกจากรำลึกถึงแล้วก็ยังปฏิบัติบูชาโดยที่จะมีพระ ซึ่งก็ถือว่าเป็นของสูงดอกไม้ธูปเทียน หมากยาที่สำหรับคนโบราณเขากินเขา อะไรปฏิบัติกันมา นี่พวกเราได้เป็นรุ่นท้ายๆแล้วแม่ก็จดจำจากแม่บัวผันพ่อสวัยมาข้าวพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็รำลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ของเราแต่ทีนี้ในเมื่ออยู่ห่างหรือว่าครูจากไปแล้วเขาก็ให้เรา รำลึกถึงเพื่อเป็นมงคลแก่ตัวเราเองถามว่าจะเกิดประโยชน์อะไรไหม ตามความรู้สึกของแม่ขวัญจิตนะ ก็จะเห็นประโยชน์โดยการ มีกำลังใจ มีขวัญขึ้นละยังไงการร้องการรำ ก็ บางครั้งก็นึกไม่ออกจะทำอะไรไม่ถูกแต่ด้วยกำลังใจที่เราได้ไหว้สิ่งที่เราเคารพนับถือกันมาเป็น วัฒนธรรมของคนไทย นี่ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับแล้วอะไรแล้วก็เอ่ยชื่อรำลึกนึกถึงท่าน อันนั้นถือว่าในตรงนี้ การประกอบ รำลึกนึกถึงพระคุณเนี่ยถึงแม้จะไม่มีรูปธรรมมาเป็นพานดอกไม้ธูปเทียนก็ตาม แค่ใจเรานึกถึงเนี่ยเราก็มีกำลังใจ ฉะนั้นในตรงนี้ว่าถือว่าการไหว้ครูก็เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราพ่อสุจินแนะนำเกี่ยวกับเรื่องไหว้ครู
การไหว้ครูเนี่ยก็ ตอนต้นที่เราฝึกเพลงกันมาเนี่ย เราก็ต้องเจอครูก่อน ครูคนแรกของเราคือใครยัง กับเราจะไหว้ครูเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเขาให้ไหว้พระก่อน และก็มาไหว้ครูคนแรกต่อมา และก็มาไหว้คุณพ่อคุณแม่กตัญญูรู้คุณข้อความรู้ต่างๆมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย มันปลื้มใจว่าวันนี้ได้ไหว้ครูคิดจะร้องคิดจะสู้คิดจะทำอะไรมันเหมือนมีคนมาช่วยให้กำลังใจเราเราก็พร้อมที่นึกจะร้องอะไรก็มันดูมันโปร่งมันโล่งแต่เหตุใดถ้าเราไม่ไหว้เนี่ย อึกอักก็ร้องเลยดูเหมือนมันตะกึกตะกักไปมันเป็นโดยศาสตร์อะไรไม่รู้นี่คือส่วนหนึ่งของพ่อการไหว้ครูก็คือความกตัญญูรู้คุณท่านไปก่อนเหมือนเอามาเป็นต้นทุนในการจะแสดงให้สลวยสวยงามดูปลื้มใจนี่คือพิธีการไหว้ครูเพื่อเป็นกำลังใจกับตัวเองนี่คือการไหว้ครูย่อๆนะลูกนะ
ก็ถือเป็นกุศโลบายของ ปราชญ์โบราณบัณฑิตโบราณเนาะที่ได้ มาเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาทั้งของ รัฐทั้งของราช ถือว่าเป็นสิ่งดี แล้วก็เชื่อว่าลูกๆทุกคนที่เป็นคนไทยเนี่ยอย่างน้อยก่อนจะออกจากบ้านไปโรงเรียนหวัดดีพ่อแม่กลับมาเจอหวัดดีนั่นก็เป็นมงคลแล้วแต่ในตรงนี้มันเป็นการแสดงและเราอยู่หน้าเวทีแล้วและเมื่อเรามีอุปกรณ์มีดอกไม้ธูปเทียนอะไรต่างๆขึ้นมามันก็มองเป็นความสวยงามแล้วก็ เหมือนว่าอาจจะให้กำลังใจกับผู้ดู ซึ่งเขาบางทีเขาก็จะไม่ได้รำลึกถึงออกไปทำไร่ทำนาอะไรก็ยังไม่นึกถึงแต่พอเห็นภาพพวกเราที่ไปร้องแล้วก็ร้องเอ่ยถึงคุณพระพ่อคุณแม่คุณครูอาจารย์อาจจะมีสักส่วนน้อยๆทำให้ คนที่ดูมีความรำลึกถึงเอาค่ะตรงนี้ก็คงจะเป็นเรื่องย่อๆในการ บอกเล่าถึงการไหว้ครูนะ ข้าวต่อไปทำอะไรจ๊ะ
ในก็
ค่ะ
ไหว้ครู
บอกจริงๆกันเลยเหรอ
บอกนะ ค่ะบอกย่อ
บอกย่อๆ
อืม
ๆค่ะแล้วเด็กๆก็นึก นะคะ
ให้ยืม
พวกเราก็นึกตามเนาะ ตามที่ได้ฟังมาช่วงหนึ่งฉะนั้นก็ ตามลำดับนะลูกนะถ้าเราต้องปฏิบัติลำดับก็คือเราก็บูชาพระกราบพระ
ข้าว
ตามที่เราได้ยินมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ รำลึกนึกถึงพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ แต่ถ้อยคำเนี่ยคิดว่าวันนี้คงไม่สละสลวยนะลูกนะ บูชาพระกราบพระกันในใจ แล้วก็ขอพระคุณบิดามารดา พระคุณครูบาอาจารย์ ทั้งครูเทพเจ้า ครูเทวดา ครูฤาษี ครูพราหมณ์ ครูมนุษย์ ที่ได้สั่งสอนลูกมาตั้งแต่อ่านออกเขียนได้จนกระทั่งครูร้องครูรำคือเพลงโบราณ เพลงพื้นบ้าน อันมีแม่โบผันกับพ่อสวัย ซึ่งเป็นครูคนแรกของแม่ขวัญจิต และยังมีคุณครูอีก หลายท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ครูบาอาจารย์ ท่านได้ มาคุ้มครองลูกหลานจะร้องจะรำจะดำเนินการตามปู่ย่าตาทวด โดยการร้องเพลงพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเพลงอีแซว เพลงชอยเพลงเรือ เพลงทรงเครื่องต่างๆเหล่านี้ก็ขอให้คุณครูบาอาจารย์อนุญาตให้ลูกศิษย์ลูกหา ได้ร้องเรียนแบบได้ร้องตาม ขอให้คุณครู มานั่งในคอ ต่อปัญญาให้ลูกๆให้ร้องได้ทำได้ ให้แสดงปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานกระทำการนี้ได้สำเร็จด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุพร้อมกันนะคะสาธุค่ะ
อืม
เราก็ได้กราบนะคะคุณครูไม่ว่าจะเป็นกราบพระกราบคุณครูฤาษีพ่อแก่กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะคราวนี้เราจะหันมากราบครูมนุษย์ของเราค่ะที่จะให้ความรู้เราโดยตรงเลยนะคะมาที่พ่อพ่อแม่แม่นะคะน้องขาเดี๋ยวเราจะกราบพ่อพ่อแม่พร้อมกันนะคะเดี๋ยวฟังสัญญาณจากพี่ข้าวนะคะ <coughs> นะคะ เพกล้องไปขวานิดนึงค่ะแม่จินหายไปค่ะ มาแล้วนะคะน้องขาเดี๋ยวเรากราบพร้อมกันนะคะ1 2 3
ค่ะก็ขอให้ลูกๆประสบความสำเร็จในการปฏิบัติกิจนี้และก็กิจอื่นๆใดๆลูกจะต้องปฏิบัติขอให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จนะลูกนะเจริญเจริญวัฒนาถาวรสาธุ
นี่นะคะน้องค่ะก็เรียบร้อยสำหรับพิธีการกราบครูนะคะแล้วก็ไหว้ครูของเรานะคะน้องค่ะจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปขนาดไหนนะคะ เขาเรียกว่าประเพณีไทยและวัฒนธรรมไทยยังคงสวยงามเสมอนะคะ